อยาก
หนูอยากอะไร
ดูมูหลาสวยงาม
เขาอยากดูมู่หลานไปดูไหมแล้วก็บอกลุงโอ๊ตว่าซื้อเครื่องสำอางด้วย
มู่หลาน
แม่
ได้
เอาเครื่องสำอางไปดูด้วย
ที่นี่มีเซฟโฟล่านะบอกลุงโอ๊ต พูดที่นี่มีเซฟโฟล่านะ
ที่นี่มีเพชรล่านะ
ที่นี่เขาบอกเซฟโฟล่าใหญ่มาก
วัดโอเคเดี๋ยวนี้กูเดินเพื่อนเลย
จริงปะเนี่ย
เดินเพื่อนเลย
งั้นไม่ต้องไปไลฟ์ซูเปอร์ปาร์คอ่ะ
เอาจริงให้กูหน่อยเถอะอย่างน้อยอะเข้าซูเปอร์ปาร์คอะลูกค้าจะได้ดีใจว่าอะเล่นกันแล้วไม่ใช่มาเดี๋ยวก็ช้อปปิ้งอย่างเดียวไม่งั้นมันไม่ได้เป็นหมีพาซิ่งแหละ
มันก็จะเป็นเมียพาซิ่งอุ้ย
เฮ้ย
แม่พาซิ่ง
เมียไม่ได้นะเดี๋ยวเป็นข่าวอีกนะพอแล้วนะกูอะ
รีบกินไปเร็วรีบไปซูเปอร์ปาร์คแล้วก็เซฟโฟล่า
มึงอยากช้อปปิ้งเอาไออาการวันนี้เราไม่ได้อยากมาเล่นเราอยากช้อปปิ้ง
อุ้ยเยอะเลยคือตัวเองอะไปซื้อมาแล้ว
เยอะเลยเหรอ
ซื้อแล้วผิดแล้วด้วยอะไรก็ไม่รู้
เยอะด้วยเหรอ
นี่จะบอกว่าเขาปรับด้วยนะที่แรกตอนแรกเขาไม่มีจานละ129นะเขามีแต่จาน250ปรับพุ่งลงด้วย
อ่า เพราะว่า
อ้าวอุ้ยโทษ
<laughs> 4 3 2 ตอนนี้เราอยู่กันที่ Super Park ที่นี่มีกิจกรรมเพียบเลยนะคือไม่ได้เป็นเด็กเล็กนะเด็กโตหน่อยก็
เล่นได้
อย่างแรกที่เราต้องทำคือคุณแพทย์นภาเราต้องลงทะเบียนก่อน
ตรงนี้จะเป็นแบบฟอร์มยินยอมนะคะ
ครับผมยินยอมคือต้องอะไรบ้างครับ
อย่างมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการเล่นเกินทักษะ
เรสซิ่งต้องลงทะเบียนเลยตัวนี้สดมาก
แต่ว่าด้านในเราเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยแนะนำคอยช่วยเหลือในเรื่องของความปลอดภัยอยู่แล้ว
เชิญคุณแพทณปภา
ฉันไม่มีอีเมล
ก็เป็นอีเมลของคุณโอ๊ตแต่ว่าผู้ปกครองเป็นคุณแพท
คุณกรอกมา
ทำครั้งแรกครั้งเดียวมาครั้งหน้าไม่ต้องทำแล้ว
หมายถึงหน้านะมาครั้งแรกครั้งหน้าไม่ต้องทำ
ไม่ได้หรอกมันเป็นไตรมาสงั้นเขาเกิดปีอะไร2016หรอ
ลูกมึง เรียบร้อย
รับสายรัดกัน
เป็นสายรัดหน้าท้องเหรอคะ รับสายรัดการมีแจกเสื้อด้วยไหมคะ
เย่
พี่เลสใส่สายรัดก่อนยื่นมือครับ ขอบคุณครับไปค่ะพี่เลสมาค่ะ ก่อน
Are you ready?
อ่ะพี่เอ๋ยเก็บหมวกน้อง
เล่
มานี่ลูก
ไปเล่นอันนี้
ไปแล้วไปเล่นอันนี้ไปแล้วเฮ้ยเอาลูกคุณหายไปไหนแล้ว
เอานู่นนู่นนู่น
โอ้โหเร็วว่ะ เฮ้ยโหโอ้ยไปเร็วเอ้ยสนุกอยู่คนเดียวเลยว่ะ
ตรงนู้นขึ้นไปตรงนู้น ขึ้นทางนี้
ผู้ใหญ่ขึ้นได้เหรอฮะขึ้นได้ครับขึ้นได้ครับกลัวขาลงเท่านั้นฮะไม่มีอะไรเลย
ไปพี่โอ๊ต โอ๊ยอันนู้น เลสอยู่ไหน
นู่นนู่นนู่นอันนู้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 น
โอ๊ยไปทางโน้น
เราจะไปก่อน
ไปก่อนสิเหมือนที่เราเล่นสระว่ายน้ำเอาขายื่นลงไป
อยากเล่นอีกอ่ะ
ขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
เจ็บปะเลสมันเจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บครับแม่แต่ว่าแขนหายไปไหนข้างไม่รู้ครับ
อ่ะไป
แม่ไปด้วย
โอเคให้พี่บอสตามลงไป
พี่บอสเป็นตามลงไป
อ่ะไปนี่ทางนี้
พี่บอสตามไปพี่บอสสไลด์ตามไป
เอาขายื่นออกไปตามพี่บอส ไม่เนี่ยพี่บอสไม่เข้าไม่ได้อะ อะไรก็ลงไปเมื่อกี้ อ่ะไปกับลุงโอ๊ต
ตัวกูไม่ติดใช่ไหม
ไม่ติด
ฮึบเฮ้ยแพท
พี่บอสไป
เฮ้ย เฮ้ย
พี่เลนลงไป ไม่ไปหาดูลูกออนมันไม่ได้ใช่ป่ะมันกึกกักใช่ป่ะ
ไม่คึกคักกูอยากให้มึงเห็นภาพช้ากูมากบันเด้ากูลงไปแบบ
บอส นี่ไงแม่รออยู่นี่เนี่ยมันอันนิดเดียวเอง
ได้ไหม
อยู่อะไรคะ
ลงมา
มาเลยมาเลย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังกันระวัง มาเทสซิ่งมา let's go
โอ๊ย
อะไรวะ เลสซิ่งหัว
ว้าว โอ๊ยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะ
มันอาจจะไม่ใช่เกมสำหรับเราอะ
เวลาเล่นนะครับ ให้ชิดเลยสองมือจับไปแน่นๆนะครับ แล้วก็เวลาไปยืดขาไปตรงๆ
ค่ะ โอเคอ่ะลองนะ
ใช่ลองดูครับ ไปเลยครับ1 2 3
เฮ้ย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  เลนทำไมมันจะได้กลับไปเลยลูกดูสิ พี่เลนมันสนุกมาก
แป๊บนึงนะ กูตกใจนึกว่าใครคอหัก
อุ้ยพี่เลนอันนี้สนุกลูก
นั่งลงนั้น
นั่งลง
ห้ามปล่อยมือเลยนะรู้เปล่า
อย่าปล่อยมือนะ
มาแล้ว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  บึม อย่าขยมอย่าขยม
เอาอีกไหม เอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
พร้อมนะ1 2ไปเลยห้ามปล่อยมือนะห้ามปล่อยมือนะ
เออ
พี่ออสเล่นได้นะครับวันนี้
พี่ออดเล่นเลย นี่เลสเขาเตรียมก่อบล็อกแล้ว
ตูดกูยังไม่หายเจ็บเลยเมื่อกี้
นั่งแบบปกติเลยครับประมาณนั้น
อุ้ยอุ้ย ไออันนี้มันแบบ
พร้อมนะครับ1 2 3ไปเลย
พร้อมครับ
อันนี้พายุเฮอริเคนเลยนะลูก
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บใคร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 โอ้เจ็บใครโอ้เจ็บโอ้เจ็บใครโอ้เจ็บใครโอ้เจ็บใครโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บใครโอ้เจ็บโอ้ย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 
ไข่ก็มีอยู่ใบกระติดยังจะเจ็บอีก
แพทมาลองจับนี่มา อันนี้อะไรครับ
เป็น ski simulator ครับ
อันนี้ควรต้องเล่นนะคะเพราะว่ามีเครื่องเดียวใน
ใช่
แพท
ประเทศไทย
มีเครื่องเดียวในประเทศไทย
อะไรอ่ะ
ski simulator
ลองไหมครับ
ไปพี่โอ๊ต
ได้ครับพี่ครับช่วงหน้าแข้งไม่มีความรู้สึกเลยฮะแน่นไปหรือเปล่าฮะ
เฮ้ยเราไม่เคยเล่นแล้วเราจะล้มแน่เลยอ่ะมันต้องล้มนะมันต้องล้มแน่ๆเลย ไม่ถ้าไม่ล้มเขาจะใส่ทำไม
เหมือนมึงอยากเห็นกูล้มอะ
ความรู้สึกเป็นไงความรู้สึกเป็นไง
ไม่อยากเล่น
เอาปลายเท้านะครับกดเข้ามาข้างหน้าสลบ โอเค
เหมือนเครื่องกายภาพเลยพอโอ๊ตเล่นน่ะ
ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้
ไอ้เหี้ยเหมือนแม่ตีเลยเมื่อกี้ นี่คือเรากำลังเล่นอยู่จริงๆใช่ไหมครับเนี่ย
พี่ลองปล่อยถ้าปล่อยแล้วมันจะได้อารมณ์มากกว่านี้ ถ้าใช่เราถ่ายน้ำหนักลงใช่แล้วก็โยก
เฮ้ยเฮียเอ้ยโยกโยกเฮียเอ้ยโยกของจริงมันเล่นยากงี้เลยพี่
เดี๋ยวจะมีด่านให้
เอาแล้วมีด่านแล้วไอ้เฮียมีไอ้เฮียแล้วไอ้เฮียแล้ว
โอ้สลาลงมันชนเสาทุกเสาเลย
นี่ไม่มีชนแพทเฉียวเฉียวเฉย มือต้องเก็บมือความเร็ว ดีนะเด็กๆเรียนกับอาจารย์บุญเลิศมา อุ้ยเฮียเหนื่อยนะเนี่ย
ให้เล่นประมาณ15 นาที
ฮะไอ้เฮียเพิ่ง4เองอะ
ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยแล้ว
รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วครับ
โอเคทีนี้ค่อยๆขาได้ขาลงๆครับโอเคครับ
เด้อครับเด้อเลย
อุ้ยเหงื่อออก
เหนื่อยจริงแม่งเหมือนแบบสควอตตลอดเวลา
ไม่เอาไม่มีทางชื่อมันสูงมาก
นิดเดียวนิดเดียว ไปนี่จะเล่นแล้วเห็นไหม
เล่นได้
เล่นได้
ไม่เล่น
ไปเร็ว
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
นิดเดียว
ไม่ไม่ไม่ ไม่เล่นกูบอกว่าไม่เล่น
เนี่ยลงคนละรอบ
มึงลงก่อนเลย
อ่ะเดี๋ยวกูลงก่อน
เออไป
อะไรอะไรกล้องยังไม่ทันพ้นเลยมึงเอาแล้วเหรอเฮ้ยขึ้นก็ยังลำบากเลยเฮีย
ลงมาก็คือรอรับเลยตุเย่วัตานาเบะไอโกะเลยจ้า
หุยหุยหุยเฮ้ย พอขึ้นมาข้างบน
ใช่ไง
ทีนี้นะครับนอนลง
นอนลงครับ
นอนลงนะครับพร้อมนะครับ
ครับผม
2 1เงยคอชิดคางนะครับ
จังหวะมันจังหวะแบบอย่างเงี้ย แพทไปไหนแพทไปไหนไปไหน
อันนี้เขาเรียกว่า Robo Keeper ใช่ไหม
ครับ
อันนี้คืออะไรโกอัตโนมัติ
เขาบอกว่าความเร็วเท่า F1
โอ้ยคุณเป็นนักบอลนี่
ลองดูมันจะแค่ไหนกันเชียว
ทีนี้ถ้าเป็นอย่างพี่โอ๊ตเตะต้องขยับมาด้านนี้ครับ
อุ้ยเส้นนี้ยากนะเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้คือแค่ระดับ 3เราจะมีทั้งหมด7ระดับเอา3อยู่ไหมครับหรือว่าไง
เชี่ย 3ครับ3ครับ
เอา3ก่อน3
เฮ้ย
ระดับ7มาเลยครับ
แต่ทีนี้ระดับ7นะครับเดี๋ยวดูความเร็ว
เยี่ยเร็วมาก
อีกรอบหนึ่งครับ ยังไม่ได้กดครับ
ยังไม่ได้เปิด
ลูกสุดท้ายครับลูกสุดท้ายเรสซิ่งมา
ไอ้ตรงใกล้ๆไง
เรสซิ่งมา
กลัวอะไรเขาอยู่ตรงนู้น
มาลองครับมาลองดูมาลองดู
มาเตะบอลเราเลิกเต้นแล้วเตะบอลบ้างพี่เลสรอนะเตะแรงๆนะไปเตะ
เตะเลยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ตึง
ดีลูกน่ารักเลย
สไลเดอร์ยังไม่เล่นเลย
ไม่เล่น
ลิปสติกเป็นไรเลอะปากเต็มไปหมดเลยออนสไตล์
เบลอขอบปาก
แป๊บนึงกูอยากให้มึงส่องกระจกมาโซ่
เออใช่แล้วก็บอกว่าแดงก่ำแล้วก็น้ำตาลอ่อน อะไรอ่ะ
เข้าไปแล้ว
ไหวไหมให้ลุงช่วยถือไหมแต่ลุงช่วยลากไหมไหวเปล่าไหวเปล่า
โอ้ยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วว่ะ
ทำรายการเด็กเนี่ยบาปกรรมกูแท้ๆ
เฮ้ยทำไมมันดู
เก่งนะ
ต้องพร้อมไหมล่ะ
ไปครับแต่ผมไป
ไม่ต้องค่ะ
ไปครับไปเชิญครับ
โอ๊ยอะไรอ่ะ ไอ้เลว
กูของจริงอีกแล้วเหรอ พร้อมครับ โอ้โห โอ้โห ทำไมของกูลงเร็วสุดวะ น้ำหนักครับน้ำหนักกูก็ไม่ได้อ้วนขนาดนั้นนะจริงๆแล้ว
อ้วน
เฮ้ยสนุกเหมือนกันนะเนี่ย
สนุกเลยอยากเล่นอีกเนี่ย
ไปอีกรอบพี่
โอ้ยแต่ละสนุกใหญ่แล้วอ่ะ
ว้าวเก่งมาก
ไปโอ๊ยพอละ
ไปกลับบ้านกลับช่องเลย
โอ้ยสนุกอ่ะ
หน้าซิดเลยอะสไลเดอร์ ไปแล้วหลานกูไปแล้วเอาเร็วๆเข้าผลิตภัณฑ์เร็วหลานกูไปแล้ววันนี้สนุกไหมคุณแพท
สนุกค่ะ
แต่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เราก็ไม่ลืมที่จะดูแลรักษาหน้าของเราด้วยดรจิวขวดเดียวจบครบทุกปัญหาผิว
จบเลยปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำผิวแพ้ง่ายเป็นสิวตัวนี้
ถูกต้อง นี่เดี๋ยวกลับไปต้องโบกเลยเพราะว่าเหงื่อออกเยอะวันนี้
ใช่
เดี๋ยวปั่นจักรยานก่อนเดี๋ยวมาต่อ
พี่เลสปั่นไปข้างหน้า
เฮ้ย เชี่ยวงกว้างวงกว้างวงโอ้โหเกือบไม่พอ
เลสมันปั่นไม่เป็นอ่ะพี่โอ๊ต หมุนหมุนอีกหมุน พี่เลสดันเท้าไปข้างหน้าดันดันผ่านอุโมงค์ดัน
ไป
มาเร็วแม่นำหน้าอ่ะมา
ไป
ดันเท้าไปข้างหน้า ข้างหน้าดันเท้า
ไป ดันแบงหน้าดันแบงหน้าโอเคถีบแบงหน้าถีบแบงหน้า เก่งมาก
เลสอะหมุนเท้าจักรยานไม่เป็นน่ะ
ไม่ว่าเราจะทำงานเหนื่อยแค่ไหนลูกค้าที่น่ารักของเราก็เหมือนกับหยาดน้ำทิพย์ที่จะหล่นมาสู่ใจของเรา
ขอบคุณมากจริงๆ
ขอบคุณกูด้วยเพราะเดี๋ยวกูจะพาไปช้อปปิ้ง
อุ๊ยบ้าจังเลยอ่ะ
มึงไม่ต้องมาบ้าจังเลยตั้งแต่กูยังไม่ถึงที่นี่เลยมึงโทรหากูแล้วพี่โอ๊ตมาไอคอนสยามอ่ะจะได้ช้อปปิ้งป่ะกูก็เลยตอบไปว่าฮัลโหลแพทอะไรนะไม่ดีเลยสัญญาณไม่ดีแพทแค่นี้นะแล้วก็วันนี้ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับสำหรับ Super Park ไอคอนสยามชั้น
ไอคอนสยาม
6 นะเป็นโซนใหม่ที่เพิ่งเปิดผู้ใหญ่ก็เล่นได้เด็กเล่นได้คือมาทั้งครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกันไปแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็คืออย่าลืมด้วยว่าเราได้จิวซื้อกับตัวแทนจำหน่ายที่มีใบรับรองถูกต้องเท่านั้น
ค่ะ ถูกต้อง ง่ายๆเลยก็คือ search ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Google หรือ Facebook ก็ได้ พิมพ์คำว่า
dr.jill ครับแล้วเดี๋ยวหมีพาซิ่งจะพาไปไหนต่อรอดู EP หน้า
แต่ตอนนี้ไปช้อปปิ้งก่อน
ไปช้อปปิ้งแล้วเดี๋ยวไปถ่าย MV ต่อไปเร็วๆรีบไป
MV อะไรทำไมไม่มีแพทณปภา
นี่ข้างในไงเอามึงจะจูบกูอีกปะล่ะเอาไงเฮ้ยอ่อนเลยเหรอกระจอก ซื้อได้ไหน
มันก็มีของบางอย่างที่ขาดอ่ะ
ไป ต้องเดินแบบจับมือเดทเป็นแฟนช้อปปิ้งกันปะ
ต้องเหรอ
โอ้ my god
โอ้ my god ป่าคะเข้าวันนี้เลยค่ะป่าคะเราก็คือต้อง อาณาจักรแล้วเนอะ
ร้านเครื่องสำอางแต่ให้ดีต้องทำอะไรรู้ป่ะที่นั่งรอสำหรับผู้ชายเว้ยกูไม่เห็นเก้าอี้สักตัวเลยซึ่งผู้ชายไม่ get นะ
แปรงอันนี้คืออันนี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
มีไหมคะ
แต่ตอนนี้สินค้าหมดค่ะ
กูได้ฟุตดีๆเต็มเลยอ่ะลูกมึงเดินแบบทางร้านเลยอ่ะ
อุ้ยอดไม่เนี่ยอีเนี่ยอีเลวเนี่ย มันเป็นตัว
เนี่ยไปแล้ว
ดีกูจะเอาให้หมดตัวเลยเดี๋ยวก่อนอีโอ๊ตเดี๋ยวก่อน เล็บบอก
ช็อก ช็อก
อ่ะเลสไปลองลิปสติกเลยลูก
แม่คะ
พูดออกมาเลย
พี่ชอบ
พี่เอ๋ยสอน
อันนี้เอาง่ายๆคือถ้าเทียบอีกอย่างหนึงนางคือฟิลเตอร์แต่ว่านี่คือไฮไลท์
ฟิลเตอร์ในโทรศัพท์ก็มีไปซื้ออะไรลูกเลย ไอ้กี่กล่องแล้วครับเนี่ย3 แล้วเหรอครับ
เนี่ยราคา 3แล้ว อันนี้ก็ดีไหม
3แล้วนะ
มันเป็นชมพูชมพูดีเนอะแต่มันจะดูชมพูแป้งๆป่ะคะ
นี่ชอบชมพูนี้
มันจะชมพูเหมือน
ตัวใหม่ใช่ป่ะล่ะ
ชอบชมพูนี้โนดี
นมนมหน่อยถ้าตัวนั้นน่ะ
ได้ค่ะ
คือกูชอบไม่ได้หมายถึงให้มึงซื้อ
จริงๆตั้งใจมาเอาแปรงอันเดียวเลยนะ
จริงไหมเนี่ย
โอ้แป
งั้นเอาเก็บหมดได้ป่ะเอาแปรงอย่างเดียวได้ป่ะ
รงเขาหมดอ่ะขาย
หมด
โอ้โหแปรง
ดี
มัน
หมดแล้วมึงได้นี่มา4 อันน่ะเหรอ
What?
ในบัญชีหน่อย ในบัญชี
อ๋อ
มึงรอจังหวะ รอตุ้งๆเลย กูอยู่ในจุดที่กูต้องมาเดินเต้นแบ็คพิงกันหลาแล้วเหรอวะ เอ็ดเคไม่อยากมีลูกแล้วกู บ๊ายบายโอ้
มาสวัสดีลุงโอ๊ตก่อน
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แพท
สวัสดีก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย